สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะตอนนี้นะคะซีรีส์จีนแนวเซียนเซียอีกเรื่องหนึ่งก็คือตำนานรักสวรรค์จันทรานะคะก็ on air แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าดูทีเดียวค่ะแล้วก็มีคุณไป๋ลู่อยู่ในเรื่องนี้นะคะแล้วก็มีอ้าวลุ่ยเผิงรวมทั้งฉางฮัวเซินอยู่ด้วยค่ะก็เป็นอะไรที่ขนดารานะคะหน้าตาดีๆมาก็เพียบแล้วก็มี CG ที่น่าดูนะคะส่วนโครงเรื่องนั้นก็เป็นแบบแนวเซียนเสียทั่วๆไปเลยนะคะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะเราก็จะได้เห็นว่านางเอกของพวกเราเอาอยู่มากๆค่ะเก่งนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังเป็นมนุษย์อยู่แล้วก็มีความหมกมุ่นกับหนทางที่จะต้องขึ้นมามีความเป็นอมตะต้องขึ้นเป็นเซียนให้ได้นั่นเองค่ะนางเอกของพวกเรานะคะก็วิ่งไปรอบๆเลย <laughs> รอบๆทิศนะคะคำว่ารอบๆทิศหมายความว่าที่ไหนมีข่าวว่าโอ้โหค่ะมีอาจารย์ที่มีคนสามารถจะแนะนำหนทางที่จะขึ้นไปเป็นเซียนได้นางเอกของพวกเราก็ไปหมดแล้วก็กว้านซื้อเหล่าบรรดาตำราอาวุธวิเศษอะไรก็ตามนางเอกของเราเป็นเหมือนเศรษฐีนะคะเศรษฐีในเมืองใหญ่เลยค่ะแล้วกลับว่าตัวเองก็พึ่งพาตัวเองนะคะพยายาม คือเป็นคนที่อยู่ได้มีเงินมีทองแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมสวยมากเลยนะคะสำหรับคุณไป๋ลู่ของพวกเราในบทของไป๋ซัวในเรื่องนี้แหละค่ะความพลิกผันของโชคชะตานะคะมีอย่างรุนแรงมากเลยจากเหมือนกับแบบ เมื่อวันก่อนแบบนางยังเป็นลูกสาวของเจ้าเมืองผู้สูงศักดิ์อยู่เลยแต่ในพริบตาปุ๊บนะคะนางก็กลายเป็นเด็กกำพร้าที่ตกต่ำนะคะแล้วก็แบบค่อนข้างจะงงสับสนกับชีวิตตัวเองนะคะนี่ก็คือความเป็นมาเป็นไปใน5ตอนแรกแล้วก็ได้เห็นถึงชีวิตที่พลิกผันของนางเอกเรียบร้อยแล้วนะคะในเวอร์ชันละครค่ะก็กลายเป็นว่านะคะโชคชะตาอะไรแบบนี้นะคะนางเอกของพวกเราก็รู้สึกแบบ ทำไมข้าไม่สามารถจะควบคุม ชะตากรรมแล้วก็โชคชะตาของตัวเองได้น่านะคะก็มีความสงสัยนั่นเองค่ะการที่นางได้มองเห็นนะคะท่านพ่อของนางฆ่าตัวตายเพื่อช่วยคนทั้งเมืองแล้วก็รักษาความสงบให้กับเมืองนะคะณจุดนี้ก็ทำให้แบบเขาเรียกอะไรดีล่ะมันเป็นความรู้สึกที่สิ้นหวังมากๆเลยคือนางเอกช่วยอะไรพ่อไม่ได้เลยนะคะเป็นความรู้สึกที่ไร้พลังแล้วก็แบบ คือความเจ็บปวดมันเหมือนกับแบบนางเอกของพวกเราเนาะถ่ายทอดออกมาทางสายตาได้แบบเหมือนอยากจะบ้าคลั่งแล้วอะก็คือเห็นพ่ออยู่ตรงนั้นแต่ช่วยชีวิตพ่อเอาไว้ไม่ได้นะคะดังนั้นแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องก็ยังคงชงให้กลุ่มปีศาจนั้นต้องเป็นผู้ร้ายอยู่ดีค่ะนางเอกก็ยิ่งเกลียดเข้าไปใหญ่เลยนะคะอีพวกปีศาจมันเป็นผู้ร้ายมันสังหารพ่อของข้านะคะจากนั้นนะคะนางก็มีฉากที่แบบตก ลงมาจากเมฆลงมาสู่นรกเลยนะคะ แต่ว่าตกลงมาด้านล่างคือประมาณว่าเป็นคำเปรียบเทียบนะเพื่อนๆชีวิตจากจุดสูงสุดนะคะที่สบายสบายสะดวกสบายมีพ่อมีครอบครัวล่วงตกลงมาเป็นไม่มีอะไรเลยนะคะณจุดที่นางเอกของพวกเราเนี่ยแบบสูญเสียไปแล้วแทบจะทุกสิ่งยกเว้นชีวิตของตัวเองเนี่ยค่ะก็ทำให้นางเอกนั้นเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มุ่งมั่นที่จะเดินตามเส้นทางของนางเองค่ะ โดยที่จะไม่ถูกโชคชะตานั้นนะคะ มาบีบบังคับหรือว่านำทางของนางแต่อย่างใดนั่นเอง จากนั้นนะคะนี่ก็เป็นแบบเหมือนแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้แม้ว่าคนอื่นจะว่าว่าเราบ้า แม้กระทั่งพ่อเองก็ยังเคยบอกให้ล้มเลิกซะไอ้ความคิดที่จะเป็นเซียนเนี่ยนะคะ เพราะมันอาจจะไม่มีจริงก็ได้ ในใต้หล้าแห่งนี้อาจจะไม่มีวิถีนั้นอย่างแท้จริง แล้วก็ถึงมันจะมีมันก็ยากมากเลยนะแต่ไป๋ซัวของพวกเรานะคะ ก็ตัดสินใจอย่างน่าทึ่งเลยประมาณว่าต้องเรียนรู้เวทมนต์นะคะ แล้วก็ยอมแบบกล้าที่จะเผชิญหน้ากับราชาปีศาจฟ่านเย่นะคะ เจ้าตำหนักฮาวเย่นั่นเองค่ะ ก็พระเอกของพวกเราเนาะเพื่อจะไปขอให้ฟ่านเย่นั้นสอนนางหน่อยนางอยากขึ้นไปเป็นเซียนค่ะมันเป็นคำพูดแล้วก็คำขอที่ไม่มีใครเลยนะคะศูนย์ค่ะศูนย์คนที่จะกล้าพูดต่อหน้าฟ่านเย่เช่นนี้นะคะ แต่ว่านางเอกของเรากล้าหาญมากเลยค่ะ ก็แบบสอนหน่อยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมีฉากที่แอบเข้าไปยังหลานหลิง ไปบูชาเฉียนกุ้ยในฐานะอาจารย์อะไรประมาณนี้ก็มีเริ่มโหมดการเรียนหนักๆนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าไป๋ซัวยังมีหนทางที่จะต้องก้าวไปอีกไกลมากๆ เพราะตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้นของเรื่องนะคะ นางเอกของเราช่วยไปหมดทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวก็ช่วยมนุษย์ ช่วยสิ่งมีชีวิต ช่วยปีศาจ ช่วยเทพ ถ้ามีนะ แต่ว่าเผ่าเทพในละครเห็นบอกว่าไม่มีแล้วเนาะจุนไปนะคะ <laughs> ดังนั้นแล้วเอาเป็นว่านางเอกของเราจะขึ้นสู่สภาวะสูงสุดของการเติบโตแล้วก็ค้นหานะคะ แสวงหาวิถีของตัวเองพบค่ะ แล้วก็ช่วยหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือว่าสัตว์ประหลาด หรือว่าเซียนช่วยหมดเลยนะคะในช่วงแรกจนถึงการตัดสินใจนะคะ เดินทางนะคะ ออกไปค้นหาสิ่งที่ตัวเองต้องการของไป๋ซัวเนี่ย มันก็จะมีความมุ่งมั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทุกๆครั้งที่แบบผ่านเหตุการณ์อะไรมาก็จะเป็นการเก็บได้ คือเก็บไอ้จิตสำนึก 1 2 3 4 5 เนี่ยมาเข้ามานะคะ สู่ไอ้หินอูเหนียนเนี่ยได้นั่นเองค่ะ ภาพลักษณ์นะคะของนางเอกนั้นก็เรียกได้ว่าต้องมีความอดทนสูง พุ่งตรงไปที่เป้าหมายค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้นะคะ เน้นอีกทีเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในสิ่งที่คนอื่นๆรอบๆข้างกายเนี่ยค่ะ เขามักจะแบบพูดว่าสิ่งที่เราต้องการจะไปถึงมันคือความบ้า เออ you อ่ะบ้าไปแล้วนะคะ นี่เลย ดูเรื่องนี้เลยนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ เรื่องนี้นางเอกของพวกเรานะคะ ก็ขึ้นขั้นสูงสุดก็เป็นมหาเทพนะเพื่อนๆพลังในระดับมหาเทพก็ถือว่าเป็น god อันหนึ่งนั่นแหละ ก็คงน่าจะสูงสุดแล้ว เพราะว่าในเวอร์ชันละครคงไม่มีเทพบรรพกาลให้พวกเราเห็นแล้วนะคะ แล้วก็เหล่าสัจเทพก็ไม่น่าจะได้เห็นแล้ว เพราะว่าโปสเตอร์วางทางด้านของพระเอกของพวกเราเนี่ยอยู่ต่ำกว่าไปซัวนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องหวังว่าเราจะได้เจอนะคะ ท่านสัจเทพคงไม่ได้เจอค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลย หวานลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องนี้ อย่าลืมดูเรื่องนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็สนุกนะคะ ยามดอกท้อผลิบานนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจจางปินปิน แล้วก็ซุนเจิ้นหนีกันด้วยนะคะ เรื่องนั้นก็กำลังดำเนินเรื่องไปแบบสนุกมากพระรองช่วงนี้คลองใจมากๆเลยนะคะ แต่อย่าพึ่งนะเพื่อนๆ ในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยพระรองอ่ะเป็นตัวโกงนะ <laughs> แต่ว่าในละครดีๆเนาะตอนนี้ยังดีอยู่นะคะ แล้วก็แบบจำนางเอกได้รักนางเอกโคตรๆเลยค่ะไปเดี๋ยวเราไปเมาส์กันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลย หวานลาไปก่อน จบเรื่องตำนานรักสวรรค์จันทราใน episode นี้ไปก่อนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ